ไม่บอกตำแหน่ง มาทางลำลูกกา <laughs> พอดีมา มาส่งมอบบ้านน็อกดาวน์ บ้านทรงไทยเรือนคู่ ถือว่าเรือนคู่นะฮะ แก่มือลูกค้าครับของทีมานไพรัตทรงไทยไพรัตทรงไทยเนี่ยสร้างบ้านทรงไทยเนี่ยโอ้โหดังกระฉ่อนไปทั่วประเทศแล้วก็ซีว่าจะส่งต่างประเทศด้วยใช่ไหมฮะนี่คือบ้านทรงไทยเรือนคู่ซึ่งอยู่ในตึกอยู่บนตึกชั้นสาม นะอยู่บนชั้นสามเดี๋ยวเราเดินขึ้นไปบนชั้นสามไปรีวิวด้านบนเลยครับ ไปข้างในดีกว่าครับ เนี่ยครับ ความชื่นชอบของลูกค้าครับสร้างบ้านสองชั้นชั้นบนเป็นชั้นชั้นสามเนี่ยก็คือดาดฟ้าแต่เขาไม่ให้เสีย <laughs> วางคือเสียเปล่าก็เอาบ้านทรงไทยเรือนคู่มาวางไว้บนชั้น สามเดี๋ยวเราจะเข้าไปข้างในแล้วไป ดูหน่อยว่า ชั้นสามเนี่ย เนี่ยผมให้ดูนะ ขึ้นไปเลยฮะ ขอล็อกประตูหรือเปล่าเนี่ยผมไม่มั่น นี่ครับบรรยากาศชั้นสามครับท่านผู้ชม สวัสดีครับกิติครับวันนี้อยู่ในอำเภอบางเปรี้ยวครับมาจังหวัด แปดริ้วอ๋อไม่ใช่ <laughs> จังหวัดฉะเชิงเทราครับอยู่ในแปดริ้วครับให้ดูบรรยากาศโอ้โหนี่ยามทุ่งนานะ อยู่บนตึกชั้นสามครับ นี่คือทุ่งนารอบบรรยากาศเลยฮะอยู่ในอำเภอบางเปรี้ยววันนี้กิติมาในมาตามโครงการของพี่ไวรัสทรงไทยอะ ซึ่งลูกค้าที่อยู่ในอำเภอบางเปรี้ยวนี่สั่งทรงไทยเรือนคู่ไว้หลังหนึ่ง ก็เอามาส่งแล้วครับแต่เพื่อนๆดูนะนี่มันอยู่บนยอดตึกอ่าผมให้ดูอีกทีนะ อยู่ข้างล่างฮะ แต่เอาเอาดูฮะดูฮะบ้านทรงไทยเนี่ยมาอยู่บนยอดตึกได้ไงครับวันนั้นอยู่ที่หน้าอยู่ในโครงการที่อำเภอป่าโมก <laughs> ตอนนี้มาถึงมือถึงมือลูกค้าแล้วครับเห็นไหมท่านผู้ชม บ้านทรงไทยเรือนคู่ดีกว่าครับแล้วก็มีซุ้ม ศาลาอยู่ข้างหน้าแล้วก็ข้างหลังก็มีสองหลังตีคู่กันเลยครับแล้วก็มีประตูเปิดเข้าตรงกลางฮะ เป็นไม้สัก โครงสร้างไม้เต็งเสาเสคานไม้เต็งส่วนตัวเรือนบ้านไม้สักมุงด้วยกระเบื้อง หลอนคู่ ไปดูบริเวณโดยรอบดีกว่าครับ ไปดูเลยครับ นี่ครับบรรยากาศยามตอนนี้ห้าโมงเย็นครับท่านผู้ชม นี่คือบ้านทรงไทยเรือนคู่ผมถ่ายมาสองคลิปแล้วครับหลังนี้สองคลิปนะตอนนั้นถ่ายอยู่ตอน ตอนที่อยู่ในโครงการนะฮะ นะขึ้นมา สิบเปอร์เซ็นต์ ขึ้น เก้าเอ่อ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วผมก็มาอีกตอนนี้คือมาส่งถึงที่มือลูกค้าเลยครับ ทีนี้ให้ดูบรรยากาศก่อน โอ้โหนู่นดูบรรยากาศนี่บ้านทรงไทยเรือนคู่ ดูบรรยากาศนะฮะดูบรรยากาศนะฮะพระอาทิตย์ โอ้โหกำลังจะตกฝั่งโน้น ทิศตะวันตกครับผม นี่ฮะบรรยากาศภายอของบ้านทรงไทยเรือนคู่นะฮะอันนี้คืออันนี้คือเช่าของบ้านนะฮะ นะฮะนี่คือ บริเวณโดยรอบ ครับ นี่คือทรงไทยเรือนคู่ที่อยู่ใน ฉะเชิงเทราแล้วกันนะฮะแต่แต่จริงๆก็คืออำเภอแปดริ้ว พูดผิดนะฮะจริงๆก็คืออำเภออ่าอำเภอบางเปรี้ยวครับทรงไทยเรือนคู่หลังนี้นะครับอ่ะเริ่มบรรยายลักษณะของบ้านหลังนี้ครับ นี่ฮะ การวางฐานฐาน ฐานของทรงไทยเรือนคู่นะฮะซึ่งอยู่บนตึกชั้นสามนะฮะ อ่านี่คือฐาน อันนี้ก็ใช้ฐานเหล็กนะครับ อันนี้คือใช้เหล็กเดี๋ยวท่านผู้ชมดูนะเหล็ก ยึดกับคอนกรีต อ่าพื้น อันนี้คือใช้เหล็กเพราะว่าอยู่บนชั้นสามทำแบบนี้ฮะนี่ความคงทนของไพรัชทรงไทยเลยครับ ยึดด้วยแผ่น แผ่นเหล็กนะฮะแผ่นเหล็กแล้วก็นี่คือแผ่นแผ่นใหญ่ฮะชิ้นใหญ่เลยซึ่งรองรับอยู่ใต้ใต้ ตีนเสา ของไม้อ่าแล้วก็เจาะเข้ากับพาเรตอย่างนี้ท่านผู้ชมดูนะ เนี่ยเจาะเข้ากับพาเรตอย่างนี้แล้วก็ยึดกับฐานเหล็กอีกทีหนึ่งซึ่งอยู่บน คอนกรีตชั้นสาม นะเพื่อนๆดูนะครับ เนี่ยคือความมั่นใจได้เลยว่าลมมาแรงแค่ไหนก็ไม่สามารถเอาบ้านหลังนี้ไปได้ครับ การการการที่เราเห็นเนี่ยคือเหล็กนะฮะเหล็กใหญ่ขนาดใหญ่ เสาเนี่ย อันนี้คือเจาะเจาะเข้าไปในเนื้อไม้นะฮะแล้วก็ปิดครอบไว้จริงๆก็คือพาเรตยึดตัวนี้จะมีลูกน็อตอยู่ฐานล่างนะฮะ ความคงทนไม่ต้องห่วงเลยครับบ้านหลังนี้ทรงไทยเรือนคู่นะผมนับเสานะฮะสี่ แปด สิบหก ยี่สิบแล้วก็เป็น ข้างหน้าอีกสี่ก็คือตรงซุ้มศาลา ความสูงของบ้านหลังนี้นะครับเขาต้องการอย่างนี้ฮะอยู่ที่ประมาณแปดสิบเซนนะ นะทีนี้ผมให้ดูนะฮะ ไอ้ตัวนี้ตัวปิดครอบบัว อ่ะพูดผิดครับตัวปิดครอบรอดนะฮะตัวปิดครอบแต่ว่าแกะสลักลูกลูกเล่นนะฮะท่านผู้ชมดูนะฮะนี่คือการเข้าไม้ของไพรัชทรงไทย นะฮะ นี่การเข้าอย่างนี้เลยครับให้รู้ถึงความเป็น ของความ คงสมัยเก่านะการเข้าไม้แบบสมัยเก่าแต่ฝีมือช่างสมัยใหม่นะซึ่งเอามาผสมผสานกัน ฝาบ้านเป็นฝาเฟียม นะฮะนี่คือฝาเฟียมนะฮะ ทีนี้ผมจะพูดให้ละเอียดเลยนะครับบ้านหลังนี้ครับคำว่าเฟียมเนี่ยไอ้ตัวนี้เขาเรียกว่าลูกฟักมันนะฮะนี่ก็คือลูกฟักเฟียมเนี่ยลายร่องฟักเนี่ยมันจะรูตรงอย่างเงี้ยท่านผู้ชมนะ ฮะอยู่ตรงนี้เลยครับ แต่ แต่บางครั้งเวลากิติบอกว่า บ้านหลังนี้ ฝาเฟียม ส่วนมากถ้าดูหัวคลิปดีๆจะเป็นของ อ่ากำแพงเพชร อันนี้คือของ จังหวัด พระนครศรีอยุธยากำแพงเพชรเขาบอกว่าเฟียมจริงๆมันคือคือฝา อ่าลูกฟักแล้วก็มันไม่ตรงร่องกัน แล้วก็ เขาเรียกอย่างนั้นผมก็ไม่สามารถอย่างที่เคยบอกเพื่อนๆก็ยอมรับที่เขาบอกครับเฟียมก็เฟียมทางภาคกลาง ภาคเหนือตอนล่างภาคกลางตอนบนครับแต่นี่คือพระนครศรีอยุธยาจริงๆครับฝีมือของแบบนี้ก็เรียกว่าช่างหลวง การทำแบบนี้ช่างหลวงนะฮะนี่คือ ข้างตัวบ้านนะข้างตัวบ้าน ด้านขวาเนี่ยฮะฝาเฟียมจำไว้เลยครับลูกฟัก ร่องนี้จะตรงร่องนี้ กี่ร่องแล้วแต่ต้องตรงกันฮะตักไฟแบบแค่นี้คล้ายๆหมากรุกอ่ะเขาเรียกว่าฝาปะกล นะฮะหรือว่าจะเรียกว่าฟักก็ได้ครับโอเคครับนี่คือฝาเฟียมของแท้ไพรัตทรงไทยดูเท้าแขนครับดูเท้าแขน แกะสลัก ลายลวดลายทุกเท้าเลยครับ นี่ฮะเสร็จแล้วครับเนี่ยเสร็จแล้ว มันยังมีอยู่บางส่วนที่ยังไม่เสร็จพรุ่งพรุ่งนี้เก็บอีกนิดหนึ่งก็ส่งแก่มือลูกค้าแล้วครับ นั่นคือด้านข้างฝั่งซ้ายและฝั่งขวาด้านหน้าตอนนี้เราจะหาทางขึ้นนะ บันไดขึ้นทางนี้ครับถ้า บ้านหันหน้ามาทางทิศ ทิศใต้เราต้องขึ้นทางฝั่งนี้ฮะ ทิศตะวันออกนะฮะโอเคครับขึ้นบันไดฮะดูฐานการวางบนคอนกรีตนะครับไม้ ฮะ โครงสร้างไม้สักนะครับขอโทษนะโครงสร้างไม้เต็งครับตัวเรือนบ้านไม้สักตอนนี้ผมขึ้นมาแล้วนะ นะขึ้นมาถึงนะครับโอ้โหนี่บ้านหลังนี้ไม่มีใครทำแบบนี้นะครับผมไปถ่ายมาเยอะแล้วนะ เรามาจะเป็นคลิปที่ยาวนานนิดหนึ่ง อ่าไอ้ตัวนี้คือกันน้องหมาเข้าไปในซุ้มศาลา เนี่ยประตูนะฮะดูท่านผู้ชมดูนะ นี่ฮะฝีมือไพรัตทรงไทยครับ นี่ฮะประตูกันน้องหมาโอเคครับนี่คือกันน้องหมาพอเราเปิดเสร็จแล้วเราไปนั่งในซุ้มศาลาซึ่งเขาต้อง ต้องการเป็นอย่างนี้ครับก็ต้องหาโต๊ะมาวาง นะโต๊ะมาวางเองครับเพราะว่าไม่ได้อยู่ในออเดอร์นะครับ อ่าเข้ามาในซุ้มศาลามีสี่เสาต้นเดียวนะจากฐานล่างขึ้นมาฐานบนนะ ต้นใหญ่แล้วก็ดูตรงซุ้มศาลานะ นะฮะดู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 ฮะท่านผู้ชมดูฮะ แค่ซุ้มศาลานะฮะศาลาธรรมดาเนี่ยก็สู้ไม่ได้นะท่านผู้ชม นี่ฮะไพรัตทรงไทยขนาดแท้จริงๆครับ <laughs> นะฮะ ขนาดซุ้มศาลาลองดูเท้าแขนลองดูไอ้ทุกมุมทุกเหลี่ยมทุกอะไร ทุกลักษณะในการทำนะฮะนี่ฮะ ท่านผู้ชมเห็นแล้วครับนี่ฮะศาลาตรงนี้ เชื่อมต่อกับตัวหน้าบ้านเนี่ยก็คือกว้าง สามเมตรยาว อ่า ห้าเมตร อ่าประมาณนี้ครับสามคูณห้าไปถึงประตูบ้านเลยครับอ่ะตอนนี้เรามาดูนะครับตอนนี้ผมมาถึงหน้าประตูบ้านที่ผมซูมไปด้านซ้ายทีนี้ผมก็จะซูมไปด้านขวาให้เพื่อนๆดูนะฮะโอ้โหไพรัชทรงไทยเนาะ ชื่อเขากระจอนไปทั่วประเทศครับแล้วก็ส่งต่างประเทศด้วยครับ นี่ฮะประตู ประตูเป็นประตูปิดเปิด นะฮะไอ้เหมือนกับสมัยโบราณแต่เอาความทันสมัยของสมัยใหม่มาประกอบไว้อ่ะผมเปิดประตูนะฮะ โอ้โหตัวจับประตูฮะเปิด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 เขาเปิดอย่างนี้ฮะท่านผู้ชมเปิดมาเขาพับอย่างนี้เลย นะฮะเนี่ยลองเปิด อ่าลงก่อนไว้ลงก่อนไว้อาจจะมืดนิดนึง อ่าผมเปิดนะครับนี่ฮะ ครับผม ตอนนี้ผมเปิดแล้วนะอ่าท่านผู้ชมดูนะครับ กว้างนิดนึงตอนนี้อาจจะมืดนะ มืด เดี๋ยวผมจะให้มันสว่าง นะครับตอนนี้เข้ามาในห้องครับตัวนี้คือตัวเชื่อมตัว ตัวบ้านฝั่งนู้นหลังหนึ่งฝั่งนี้หลังหนึ่งแต่เขาทำอย่างนี้ครับเป็นงานออเดอร์นะฮะท่านผู้ชม เสาเนี่ยใช้กลางลานบ้านเลยครับสองเสาฝั่งนู้นอีกเสาหนึ่งนะเสาเนี่ย คือเสาไม้เต็งครับ เห็นไหมท่านผู้ชม เพื่อนๆก็ดูไปแล้วคลิปนี้แต่วันนี้ผมมาถ่ายนอกสถานที่ก็คือมาถึงมือลูกค้า ฝั่งนู้นก็อ่องโล่งครับจริงๆแล้วเขาต้องการทำอย่างนี้ นะฮะเขาจะมีห้องแล้วก็มีเฟอร์นิเจอร์อะไรมาวางนะฮะผมมาดูนะครับนี่ฮะ หน้าต่างมาฝั่งด้านหน้าหนึ่งสอง สองช่องเปิดเปิดออกนะฮะแล้วก็ด้านซ้ายอีกสอง อ่าแล้วก็มีไปด้านหลังฝั่งโน้นอีกสอง แล้วก็ด้านข้างอีกสองและด้านหน้าไปหน้าบ้านอีกสองโหหน้าต่างเยอะเลยครับท่านผู้ชม มาดูฮะ นี่คือบรรยากาศของห้องครับ นี่พื้นนะฮะ อย่าลืมนะฮะโครงสร้างไม้เต็งตัวเรือนบ้านคือไม้สักหมดเลยนะครับท่านท่านผู้ชม โอ้โหใหญ่มากเลยนี่ห้องเนี่ยอันนี้ตรงนี้ก็คือ สามเมตรห้าสิบคูณเอาเฉพาะเสานี้นะครับสามเมตรห้าสิบคูณอ่า หกเมตรนะครับตรงนู้นก็ เก้าเมตรคูณสามเมตรห้าสิบฝั่งนู้นนะครับ คือตรงกลางเนี่ยโอ้โหสี่ครับสี่คูณเก้าครับตรงกลางฮะคือมันห้องเชื่อมมันก็ไม่กั้นห้องนะครับผมก็พยายามบอกเป็นส่วนๆไปครับโอเคครับ นั่นคือบรรยากาศพื้นห้องครับซึ่งใหญ่มากตอนนี้เรามาดูนี่เลยครับฝ้าเพดานทำหลุมกระดาษใหญ่ซึ่งเป็นไม้สักนะท่านผู้ชม เป็นไม้สักนะครับนี่ฮะ ฝาทั้งในและนอกก็คือฝาเฟียม อาจจะมืดนะมุมมืดหนึ่งอ่าผมจะซูมไปฝั่งโน้นหน่อย นะฝาเฟียม อ่าฝาเฟียมนี่คืออีกห้องหนึ่งแต่เรามาเปิดดูนะคือห้องอะไร นี่อีกห้องหนึ่งฮะท่านผู้ชมนี่คือห้องหนึ่งฝาเฟียมฮะฝาเฟียม อ่าตั้งประตูแล้วก็ฝาบ้านนะฮะก็มาถึงก็เนี่ยฝาเฟียม ห้องนี้ก็คือสองเมตรห้าสิบคูณสามเมตรครับ นี่เป็นห้อง ถือว่าก็ทำไว้อีกห้องหนึ่งนั่นเสาฮะใหญ่มาก ท่านผู้ชมดูนะครับฝ้าเพดานนะ ฝ้าเพดานก็คือหนึ่งหลุมใหญ่ นะหลุมลึก นะอาจจะ มืดนิดหนึ่งนะฮะไม่รู้จะทำยังไงได้นะฮะประมาณห้าโมงครึ่ง โอเคครับนี่คือหนึ่งห้อง หนึ่งห้องนอนแต่นี่คือห้องโถงเป็นกว้าง ไม่รู้ว่าเจ้าของบ้านไอ้ออกแบบอย่างนี้เพื่อทำห้องนอนห้องเดียวหรือว่ายังไงนะฮะความสุขอะครับคนมี อ่า มีบ้านตึกอยู่แล้วก็เอาบ้านอีกหลังหนึ่งมาตั้งบนชั้นสามอีกทีหนึ่ง นี่เท้าแขนนะลองดูเท้าแขน นี่ครับ นี่คือบรรยากาศของห้องซึ่งเป็นห้องใหญ่ เพื่อนๆดูครับยากที่จะบรรยายจริงๆครับ นี่ฮะ ฝ้าเพดานก็อย่างที่เห็นนะครับซึ่งก็จะสามารถกั้นห้องตอนไหนก็ได้ครับไม้สักหมดเลยนะฮะไม้สักหมดเลย ครับผม การเข้าไม้เก้าลิ่มนะเพื่อนๆก็คงดูออกนะไปรัฐทรงไทยเขาระดับการทำ บ้านทรงไทย นะฮะดูการเข้าไม้แต่ละส่วนแต่ละชิ้นนะครับนะฮะ โอเคครับนี่คือฝ้าเพดาน ตรงตัวเชื่อมห้อง อ่าสองห้อง ตัวเรือนบ้านสองหลังดีกว่าครับเพราะว่าจะเรียกเป็นห้องก็คือก็ทำเป็นห้องเดียวหมด ครับแล้วก็มีห้องเล็กอยู่ห้องหนึ่งซึ่ง เป็นห้องที่เข้าไปอีกห้องหนึ่งส่วนห้องน้ำนะฮะท่านผู้ชม ห้องน้ำนี่อยู่อยู่เดินไปข้างบ้านเพราะมันอยู่ตึกชั้นสาม เนี่ยท่านผู้ชมห้องน้ำอันนี้คือเขาทำไว้ ข้างฐานล่างเป็น อ่าเป็นปูนฐานบนก็คือไม้ อ่าเป็นโครงไม้นะฮะ เขาไว้ข้างบ้าน ก็ไม่ไว้ในตัวบ้านนะครับนี่ฮะคือห้องน้ำ โอเคครับเดี๋ยวไปสรุปดูภาพรวมเป็นไงครับท่านผู้ชมบ้านทรงไทยเรือนคู่ของ อ่าพี่ไพรัตน์ทรงไทยซึ่งมาส่งมือลูกค้าในจังหวัดฉะเชิงเทราแต่ในเขตนี้ก็คืออำเภอบางเปรี้ยวนะฮะนะฮะนี่คือ บ้านทรงไทยเรือนคู่อีกหลังหนึ่งถึงมือลูกค้าแล้วครับนะฮะนี่ฮะบรรยากาศโดยรอบของเจ้าของบ้านนะฮะอยู่บนตึกชั้นสาม ไม่รู้กองขึ้นมาได้ไงนี่ผมยัง อ่ายังสงสัยเลยเพราะผมไม่ได้มาด้วยฮะไม่รู้ขึ้นยังไงฮะแต่เพื่อนๆไม่ต้องกังวลนะครับ ไม่ว่าสภาพไหนไพรัชทรงไทยทำที่โครงการเสร็จแล้วอ่าก็ไปส่งถึงมือลูกค้านะเขาแยกส่วนได้หมดนะโดยเฉพาะ อีกหลังหนึ่งที่ว่าส่งต่างประเทศบาเรนตอนนี้ทำใบส่งอยู่เสร็จแล้ว เคยทำคลิปไปแล้วครับ นี่คือบ้านทรงไทยเรือนคู่ของไพรัชทรงไทยครับซึ่งส่งถึงมือลูกค้าแล้วครับ อย่าลืมนะครับ กดติดตามกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กิติด้วย แล้วกิติจะเอาแบบบ้านที่มีคุณภาพ มาไว้ในช่อง Channel ให้มากที่สุดเป็นทางเลือกนะฮะเป็นทางเลือกขอบคุณมากครับที่ดูคลิปวิดีโอจนจบวันนี้สวัสดีครับ